อืม
อืม
ใหญ่กว่านี้ก็ใบลานละ
อืม
อืม
เอาเดี๋ยวให้กล้องมาดูนิดนึงนะครับ คือต้องแต่งอีกหลายกิ่งนะพี่บรรจง
ครับไรกิ่งครับไรกิ่งครับ
เห็นไหมมองไปกิ่งซ้อนกันเป็น
เออกิ่งมัน
ครับกิ่งมันซ้อน
แถวๆ
ซ้อน
เยอะเลยมันต้องแต่ง
คือกิ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า30
ใช่
ก็ไม่เคยแต่งไง
เพราะไม่เคยแต่ง
ใช่
ต้นหนึ่งเราไว้มันต้องกี่กิ่งอะเราเลือกดูกิ่งไหน
ครับแล้วก็ปีนี้ก็ยังมีทั้งดอกทั้งลูกนะครับ
อันนี้รุ่นหลังเลยลูก
ตาดอกยังออกอยู่เลยแล้วก็มีทั้งลูกมีทั้งดอก
มันมาออกอะไรตอนนี้เนี่ย
แล้วดอกแตกเป็นแขนงก็มี
อืม
นะครับ คือเหมือนมันเริ่มฟื้นไงมันสมบูรณ์
เนาะ
เนี่ยดูกวินดูเนี่ย
เนี่ย กล้องต้องเข้าสองกิ่งนี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อสองกิ่งนี้ใช่ไหม
มันใช้ไม่ได้เลยต้องไว้กิ่งหนึ่ง
เนี่ย
เอาไว้กิ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
พอลูกมันออกมากิ่งบนน่ะ
ช้อนเกี้ยงเนี่ยช้อนเกี้ยงไว้เนี่ย
เออนะ
มันจะห้อยมาชนข้างล่าง
ไว้ไม่ได้หรอก
เออ
มันไว้ลูกไม่ได้ไง
เออนะ
ก็คือคู่นี้เราต้องเลือกอาจจะเอากิ่งกลางออก
อาจจะเอากิ่งนี้ออกเนี่ย
เพราะว่าข้างบนมีอีกกิ่งนึง
ใช่
มันจะลูกชนกัน
อืม
ลองดูกิ่งไหนแล้วพอใจกิ่งไหนออกก็น่าออกกิ่งนะ
อาจจะออกกิ่งหนึ่ง
กิ่งล่างอะ
นะครับ อาจจะกิ่งกลางเพราะว่าข้างบนมีกิ่งหนึ่ง
มันไป
ข้างบนมัน
ที่
ชนอีก
มีแล้วอะ
จะออกลูกมันจะชนอีกเห็นไหม
อ่า ใช่
นะครับก็ให้กล้องเนี่ยดูไว้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องแต่งนะ
แต่งฮะ
อันนี้คือไม่ได้แต่งมานานเลย
เออไม่ได้แต่ง
แต่ง
นะครับ
เริ่มปลูกไม่แต่งไงต้องปลูกเริ่มปลูกแล้ว
อืม
ต้นต่อไปเป็นไงฟื้นไหม
แต่งไม่เป็นไง ฟื้นหมด เนี่ย
โอ้โหฟื้นจริงๆนี่รัด
ต้นเนี้ยโทรมมากเลยนะเนี่ย โทรมมาก
แตกสมบูรณ์มากดูไอเปลือกมันแตกแบบสมบูรณ์มากเลย
มันหายแล้ว
เนี่ยเป็นแดงๆ
อันนี้อะไรทาเนี่ยพอ
อืม อะไรนะ
เมทา
อะไรทา
ไอ้สีเอาสีมาพ่นสิ
<laughs>
<laughs> เห็นข้างบ้านก็พ่นก็พ่นเหมือนกัน
ถ้าปูนแดงค่อยโอเคหน่อยนี่สีพ่น FC แสดงว่านี่สวนทุเรียนอยู่ในสายเลือด <laughs> กิ่งนี้เอาไหมพี่
ความจริงก็ออกได้อันนี้พอจะเสียใจมาก
ไม่เสียใจแต่งเลย
เพราะว่าเราจะเปิดให้แสงส่องโคนเยอะๆหน่อย
ใช่ใช่แต่งเลยบรรจง ไม่เสียใจ
กิ่งนี้ไว้ไง
มีคนมาเลื่อยให้อะ
สองกิ่งนี้มันได้ลูกอยู่แล้วเนี่ยสองกิ่งคู่
และอันนี้ ไว้อันนี้ไว้
อ่า
อันนี้อาจจะเอา
ได้
ออกได้หรือจะยังไม่เกะกะก็ได้เอาไว้ก่อน
แล้วแต่พอเลย
ยังไม่เกะกะนะอาจจะได้สัก 3-4 ลูกอยู่เพราะกิ่งก็อ้วนแล้วก็ชุดใบข้างนอกเยอะอยู่
อืม อ่า
ได้อยู่
ยกเว้นใบเราไปเกะกะทางเขา
อ่าใช่ใช่
เอาเนี่ยออกเลยเพราะว่าเนี่ยพอแล้ว
เอากิ่งตรงแยกออกนะครับ
อ่า
ยิ้มค่อยค่อยดิดไง
โอ้โหเนี่ยดูใบนะ
โอ้โหใบใหญ่กว่าหน้าอีก
อืม
นี่ก็สวยแล้ว
ไม่ค่อยได้เดินมาดูนะเนี่ย <laughs> โอ้
นี่จะเป็นอย่างนี้แม่สวยไหม
สวย
นะอย่างนี้ได้ลูกเลยลูกห้อยสวยเลยอย่างเงี้ย
แจ๋วเลยอืม
นะก็ค่อยๆแต่งไปใน FC อันนี้เป็นแนวทาง
ค่ะ
คืออันนี้มาบอกผอเฉยๆถ้าใจผมลงจริงๆก็มันก็ต้องมีขนมนมเนยมั่งอะ
นี
อันนี้
่เอาแบบไหนเคี้ยวง่ายหรือเคี้ยวยาก
มันก็นิ่มๆหน่อย
<laughs>
นิ่มๆไหม
ฟันไม่ค่อยดี นิ่มๆหน่อย
เอาเบี้ย600ไหม
เบี้ย600จะเข้าแล้วนะ
โอ้ไอ้กิ่งนี้กำลังสวยต้นนี้
ครับมันจะมี
ไม่รู้ฟุกหรือเปล่า
มีไหม มันฟุกว่ะ
ของนิดหน่อยเหมือนกิ่งท้องกิ่งไงมีอันนี้ไม่มากเท่าไหร่
ข้างบนน่ะนะกิ่งเล็กๆนั่นน่ะเลื่อยออกหมดนะ
ข้างบนมีไขว้กันอยู่ครับ
คือ บางครั้งคนงานน่ะเขาก็ไม่กล้าเนาะแล้ว
ใช่ไหมเขาไม่รู้ไง
เขาไม่รู้แล้ว
เขาแต่งยังไง
เราก็ไม่รู้ด้วย
ใช่ใช่เราสั่งงานไม่ได้ด้วย
เออ ใช่
พอมาถามเราเราก็บอกเต็มที่
หมดเลยเฮี้ยนเลย
บอกจัดไป
อะไรคือเต็มที่คนงานบอก
ตัดเลยเฮี้ยนเลย
เชื่อแล้วล่ะโอ้โหนี่ก็สวยไปหมดเลยเนี่ยไอแถวหลังบ้านที่บอกอันนี้แถวข้างบ้านถูกไหม
สวยสวย ใช่ ใช่
ที่ว่าปัญหาเยอะเหลือเกิน
อืมปัญหาเยอะ
แต่ปีนี้ก็
มันไม่ออกลูกสักที
อืม
แล้วก็โทรมไปเรื่อยๆนะครับ
ถือก็โอเคอยู่ปีนี้
โอเคนะ
ครับเอาดอก
โอเคนะเพราะว่าต้นเขาแตกเนี่ย
สบาย
FC มันขึ้น
ใบก็มาดีแล้ว
แตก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 ไปนู่นเนื้อแดงๆเรามองเห็นเนื้อแดงๆเลย
คือ
โอ้แสดงว่าอัดอาหารเต็มที่เหมือนกันนะคณะนี้
เต็มที่
ก็ อยู่ข้างบ้านใส่เอาใส่เอา
<laughs> ใส่อย่างเดียวอะ
อยู่ข้างบ้านใส่เอาใส่เอาเลย
ของอยู่ข้างบ้านเยอะ
แต่อยู่ท้ายสวนลืมใส่ไม่รู้
เนี่ยใบสวยจริงๆนะ
ใช่ใช่
โอ้ไม่น่าเชื่อเนี่ยดูดิ ใบออกมาเป็นชุดสวยมากเลยแตกตาข้างด้วยสวย
แล้วพออะไรมาไล่เนี่ย
อะไรนะ
ถุงใส่ถุงอะไรอ่ะ
อ๋อ ไอ้กระรอกกระถิกไง
อ๋อมันกลัวเหรอ
ก็ไม่รู้ปีนี้ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ากลัวหรือไม่กลัวแต่ปีนี้ไม่มี
ตรงนั้นคือเหมือนกันแต่ว่าเริ่มแฉะแล้วนะพอฝนตกเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเท่าไหร่
ใช่ฝนตก อ่า
เพียงแต่ว่ามาอัปเดตว่าแปลงที่มันข้างบ้านเนี่ยมันฟื้นแล้วนะต้นข้างบ้าน
ใช่ฟื้น
ฟื้นแล้วก็เราดูแล้วว่าปีนี้เอาลูกได้
เราได้สบายเลยฮะ
เพราะว่าต้นก็แตกขยายไม่ใช่แบบฟื้นโดยที่ต้นไม่แตกขยายนะ
ใช่ฮะมันคือมัน
ใช่ใช่
พี่บรรจงเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ตอบโจทย์หมดเลย มันตอบโจทย์หมดเลยอ่ะคือ กิ่งของเขาก็เริ่มอ้วนขึ้น เนี่ยรัดเริ่มดีขึ้น
คืออธิบาย FC อย่างนี้ก่อน บางเคสอะ ต้นไม่ขยายแต่ใบมาเต็มเลยนะ
ใบมาใช่ไหม
เขาก็เอาลูก
อืม
พอเอาลูกเสร็จต้นตาย
คือเขาได้แค่งามภาย
พี่บรรจงเข้ามาตรงนี้พี่ผออยู
เขาได้แค่งามภายนอกไงมันไม่ได้งามในต้นสมบูรณ์ไง
่ คือ FC
ข้อน้ำเลี้ยงเขาไม่ได้ไง
ไม่รู้ FC เข้าใจเปล่า คือ เขาอาจจะฉีดทาอะไรให้มัน ไปแล้วมันออกรัดใบมา
เหมือนเขาราดยากันพวกอะไรเงี้ยกันเน่ากันอะไรของเขาอ่ะแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมา
อืม
แล้วมันก็ฟื้นแตกใบได้ลูก
ใช่
แต่ตาย
อืม
พอผลต่อไปมามีลูกตัดลูกตายฮะ
มันมีเคสแบบนี้ก็มีเพราะว่าเราก็สอบถามว่าทางดินปรับปรุงอะไรไหมก็คือ pH ยังดินยังเป็นกรดอยู่
อืม
มันก็อยู่ฮะแต่ก็มี
ยังแต่เขาฉีดทางใบบำรุงเขาฉีดต้นฉีดอะไรอะ
อืมฉีดแต่ทางใบ
คือบำรุง
แล้วก็เอายาปลุกคาเชื้อรามาราดนี่ไงแต่
ใช่
pH ดินเขาไม่ได้ปรับอ่ะ
คือต้นเขาไม่ได้แตกเหมือนพี่ผอ
ไม่
อ่า
คือมันต้นน่ะไม่ได้มีการสร้างเซลล์ขยายเนื้อออกมาเหมือนพี่ผอ
ต้น
อืม
เอาลูกเสร็จตายเลยก็มี แต่ของพี่อเนี่ยมันแตกขยายนะ
ใช่ฮะ
คือเซลล์มันขยายหมายถึงว่าต้นมันฟื้นแล้วมันขยายเซลล์ออกมาด้วย
อืม
คือท่อน้ำเลี้ยงเขามันดีหมดแล้วไง
นะครับ มันดีหมด
ใช่
มันดีหมด การรักษาที่บอกว่ามันฟื้นมาแล้วเอาลูกแล้วทำไมตาย
คือท่อน้ำเลี้ยงเขาอาจจะ
คือท่อเลี้ยงเขาหมดไง
หมดแล้วไงมัน
อืมอืม
หมด
อาจจะมีไม่กี่ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันพอมันไปจริงเชื้อรามันเข้าปุ๊บมันก็ไปเลย
ใช่ใช่
ไปเลย
อืม
ต้องสังเกตนะครับว่าต้นเนี้ยโอกาสไว้ลูกแล้วมันรอดอ่ะเราต้องดูสภาพต้นเขาด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าของพี่ปอเนี่ยเขาเน้นทางดินด้วยนะ
ใช่ครับผม
แต่นี่เน้นหมดค่ะทางดินเนี่ยเน้นเยอะทางดินอ่ะ
ปรับ pH ตลอด
ปรับตลอดอ่ะ
ใช่ฮะ
กันช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ใช่
เดี๋ยวสปอร์ของเชื้อไฟท็อปมันจะขยาย
ค่ะ
ถ้าดินมีความเป็นกรดนะครับต่ำกว่าประมาณสัก pH 5.5 ลงมาเนี่ยหรือ 5 เนี่ยสปอร์เขาจะขยายดีโดยเฉพาะ
อืม จะวัดดูตลอดตอนเนี้ย
สภาวะที่มันมีความแฉะตรงนี้นะครับมันจะขยายดีมากเลย
ส่วนมากหน้าฝนเนี่ยจะเป็นเชื้อรามาก
อ่า
เชื้อราเพราะมันจะแฉะหลายวันไง
ใช่
อ่าใช่ใช่
สปอร์ขยายแล้วก็เดินมาเลยโอ้โหมาเป็นขบวนการขึ้นไป
สมมุติว่าเราลองสังเกตดูที่ว่าพอหน้าฝนปุ๊บใบเหลืองสังเกตได้เลยอันนั้นเชื้อราเข้าต้นแล้วไฟทอปธอรา
อืม
เริ่ม
เข้าต้นแล้ว บางคนไม่รู้ทำไมใบเหลืองว่ามันแก้ไขยังไง
เขาบอกว่ามันฉ่ำน้ำรากหายใจไม่ได้
เออเขา
อืม
บางคนเขาไม่เข้าใจไงว่าดินมีปัญหา
นี่มีปัญหา
เออเขาไม่เข้าใจ
นะครับ แต่พอไม่ฉ่ำน้ำแล้วทำไมยังเหลืองอยู่
ใช่ใช่
<laughs> ก็คือ
เออใช่
ถูกต้อง
เชื้อเข้าต้นไปแล้ว
เชื้อเข้าต้นไปแล้ว
ใช่
ฉะนั้นการดูแลดินปรับ pH ต่างๆเนี่ยก็สำคัญเราต้องให้ความสำคัญเนาะโดยเฉพาะหน้าฝน
ใช่ฮะ
นะครับอันนี้เราก็มาสำรวจแล้วเดี๋ยวพี่บรรจงก็คือว่าจะมาช่วยในเรื่องแต่งกิ่ง
แต่งเก่ง
ใช่ฮะ
เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ได้ดูแลเลย
อ่าใช่
คือก็
เอาให้ฟื้นก่อน
เอาง่ายๆก็เหมือนว่าทั้งแปลงเขาไม่ค่อยจะแต่งไงฮะทั้งแปลงเนี่ย
<laughs> นี่เราขนาดพูดแค่ข้างบ้านนะ
<laughs> ไม่ ไม่ใช่
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อย
นี่ทั้งแปลงเลยเหรอ
ทั้งแปลงฮะ
ได้แต่ง ไม่ได้แต่งเลย
<laughs> ก็วันนั้นเดินดูก็มองแล้วมันหนาไปไง กิ่งมันหนาไปมันซ้อนกันเยอะ
อ่า อืม
ต้องการกิ่งไว้น้อยแล้วกิ่งมันจะโตเสมอเลย มันจะ
เดี๋ยวแปลงข้างในก็จะไปช่วยดูเหมือนกัน
อืม
ใช่มันมองแล้ว
ว่าต้องแต่งกิ่งแต่งอะไรยังไง นะครับ
ก็ถ้าบรรจงลงสวนยังอยู่ก็คงจะได้สวนหมดแหละ
จะไปไหนล่ะ
ก็ยังอยู่นั่นแหละจะไปไหนล่ะ
ไม่อาจจะไปสวนอื่นไง
อ๋อ
เขาก็สวนอื่น มัน มันไม่ใช่6 เดือนเอ๊ะเบี้ยเลี้ยง600ไงอันนั้นอาจจะ
อ๋อ
เข้าบ่อยหน่อยแต่อันนี้เบี้ยเลี้ยง600 ก็เข้า
ครับบ่อยหน่อย 600 ไงอะไรเงี้ยอาจจะ
อันนั้นพวกหลักสี่
ใช่
อันนี้หลักหก
<laughs> ก็จะไปบ่อยหน่อยแต่พวกหลักสี่
ไปบ่อยหน่อย ถ้าโทรมาถามพี่มาดูให้หน่อยมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่กินเลยน้ำอะไรเงี้ยอาจจะไปดู
อ๋อ
เฮ้ยหลักหกของเขาแน่นอนนะ
บ่อยหน่อย <laughs> นั่นน่ะของเขาดี
ของเขาด
ของเขาดีนะ
ของเขาดีของเขาดี
ี
แน่นอนหลักหก
เอายังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามนะครับทั้งพี่ผอ.รอส่งนะครับบรรจงลงสวนเนี่ยด้วยเดี๋ยวเราว่าจะค่อยๆเริ่มให้ความรู้เพิ่มเติม
ใช่ครับ
ในการดูแลไป แต่ว่าก็ยังขายของอยู่นะเดี๋ยวจะ
ก็
อ่ะยังขายอยู่เหมือนเดิมค่ะขายเหมือนเดิมส่งทุกวันหายใจ
ว่าเอ้าไม่ขายของเหรอช่วงนี้
คือ
ไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
หายใจทั้งเหงือกกันตอนนี้
ของเราดี ของเราดีเราต้องเชียร์ของเราไหมเรา
อ่ะของเราดี
สมมติว่าเราทำแล้วมันได้ผลผลิตออกมาดีได้เงินมากกว่า
อืม ใช่
เราก็อยากให้ชาวสวนทุกคนเนี่ยได้รับผลผลิตที่ดี
ก็เอาแนวทางเหมือนเราไป
ใช่ฮะในทางผมไปเลย
ใช่
พอสินค้าน้อยน้อยตัวด้วยไม่ค่อยยุ่งยากอะไร
น้อยตัวฮะบางคนถามทำไมมีแค่นี้ก็
อืม
มันจะดีไหมล่ะมีแค่นี้
บอก ก็ถามว่า บางคนผมมี5ตัว5สูตร
อืม
นี่
มีแค่2สูตรเอง
อ่า
ดี
จบแล้ว
ดีหรือไม่ดีตกลง
<laughs> ดี
ของผมดีอยู่แล้ว
ประหยัดด้วย
ประหยัด
ประหยัด
ประหยัดต้นทุน
นะสำหรับคนทำสวน
ประหยัด
แล้วก็
ง่าย
ด้วย
ผลผลิตเพิ่มเติมมากขึ้น
ๆนี
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
่ อ่ะแล้วเดี๋ยววันที่พี่บรรจงมาช่วยแต่งกิ่งนะ
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บบรรยากาศให้ดู
ได้
ใช่ครับ
ว่าเลื่อยที่ถูกต้องต้องเลื่อยแบบไหน
ใช่ฮะใช่
อ่าอ่า
แบบนี้เป็นไงพี่อ่ะอันนี้ไปคืนบ้านข้างๆได้แล้วนะ
แบบนี้ เอาไปคืนครับยิบเข้ามา
เขากำลังก่อสร้างกันอยู่
เห็นยิบมาเลยอ่ะ
นี่ชัดเจนมากเลย
อันนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวหาของผมมันอย่างนี้ไม่ใช่นะผมมีอีกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าบรรจงลงตวนใช้แบบนี้ไม่ใช่นะครับอัน
อ่ะ นี่โอ้
ถ้าไม่รู้จักบรรจงก็ไม่รู้จักเลื่อย
นี้ไม่ใช่
ออกตัวแรงน่าดูเลย
อันนั้นนะ ออกตัวแรง
ออกตัวก่อนนี้ไปเขาดูคิดทำไมบรรจงลงตวนใช้แบบนี้อ่ะ
อันนี้
บรรจงทำสวน30 ปีใช้เลื่อยนี่เหรอ
ไม่ใช่ไง
อันนี้สมัยโบราณไงเพราะอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้วัยเกษียณเขาใช้กัน
ไว้เกษียณ
ของผมต้องทันสมัย
เอาโอเคเดี๋ยว FC ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบ
ค่ะค่ะสวัส
สวัสดี
าย
ดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ